เอ้ยมีประเด็นมีประเด็นเออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ดิฟอร์เรนได้ดิฟอร์เรนนี่เพื่อนผมมาไงเออเออเดี๋ยว
สกดูช
เดี๋ยวเดี๋ยวยับกระหม่อมเอ้ย เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้ผมชนเลยฟอร์เรนนี่เปิดเลยเปิดเลยเออ ดูเรื่องมาถึงข้อเออลำดีลำผมไปเออ ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้บอกให้ลำจริงขอโทษขอโทษนี่นี่ไปไปก่อนหนึ่งทีเออเดี๋ยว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 เออเออ เออเปิดมาก็เดินเฟิร์สเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอด้วยรอด้วยเออขอขอขอเวลสี่ก่อนแล้วกันเออเออเวลสี่แล้วเจอเจอเจอบอกเลยเจอเลยเจอเลยมามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมมาแล้วไงมาแล้วไงเออเตะมาดึงที จำกระป๋อมนี่นี่เออไม่ตายเออไม่ตายไม่ตายไม่ตายมาดีมาดีมาดีโอ้โหลุงลุงอย่ากดฮิวดิวะลุงลุงเราด้วยเออเอ็นจอยเอ้ยยังยิงยังไม่ยิง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปล่อยเราปล่อยเรางัดไปอู้งัดไม่โดนสวยเพื่อนสวยลำลำมันเลยเออนั่นแหละในป้อมไม่ตายถอยเพื่อนถอยเออดีไอ้เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันเอาอีกแล้วโอ้โหเกือบเกิดบ่อยแล้ว เออตี อือเอาเวลาเอาต่อไปละพวกเราพวกเราไงดีเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนผมไม่กลับไงเฮ้ย ขอสักนิดขอสักนิดอุ้ยแต่เลือดมันเยอะมันเยอะเลือดมันเยอะนี่ย่ำกระหม่อมหนึ่งทีอย่าอย่าเฮ้ยกูไม่ตาย <laughs> เฮ้ยเกือบแล้วอืมแต่ผมไม่กลับไงเอาเลยฟอร์เรสเอาเลยเป่าเป่าเป่างับไปหนึ่งทีบินดิเพื่อนบินบินเพื่อนบินบินบินรออะไรวะเออ
ถอย skill หนึ่งยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยก็บินได้นี่วะ แล้วทำไมวะ เฮ้ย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 ฉันมันแค่วายร้ายฉันมันแค่วายร้ายเออฟอร์เรนเอ้ยฟอร์เรนดอกวืดอันตีวืด เฮ้ยดอกวืดด้วยมาดิมาดิมาดิวะก็มาดิวะเออขออัดก่อนอัดก่อนเออเอาเอาเอาชิบหายแล้วหายตีสวยเพื่อนสวยงับไปหนึ่งทีเออขออีกทีขออีกทีอือเข้าป้อมเลยไหมล่ะเข้าป้อมเลยไหมล่ะพวกเรา ลุงลุงลุงว่าไงลุงฟิกเกอร์ลุงงัดไปหนึ่งทีเอ้าชิบหายแล้วเพื่อนผมไปไหนวะลุงรอด้วยอืมลุงอุ้ยวิ่งไวจังเอ้าไม่ไปไหนอ่ะฮะ เออเออเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยนี่งัดไปหนึ่งที นี่ เฮ้ยจะมายำกระหม่อมนี่ยำกระหม่อมดักหน้าเขาเรียกว่าอืม หาคีสังเกต เจอไปดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไอ้ผมได้กลางฟรีเปล่าวะ ไอ้ผมน่าจะได้กลางฟรีด้วย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ บอกเลยว่าไม่ได้หรอกโอ้โหที่ผมเล่นเลยแค่นั้นมาช่วยกันตีเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวเออแทงให้นิดเดียว ตีมันเออนิดเดียวเออเดี๋ยวเลยสวยเอาฟอเรนโดนไง เล็บป่าผมโหดไง บอกเลย นี่ไอ้ผมต้องรวยที่สุดในตอนนี้ เฮ้ย โอ้ป่ารวยสุดไม่เป็นไรฮะยังไงเขาก็แบกเราอยู่ดี งั้นเราปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามให้หัวร้อน เยอะ ผมเคลียร์คีปไปแล้วไงดันสูงไปแล้วเฮ้ยลงไปเล่นดีกว่านี่ ครับผมก็อย่าลืมตีปูเด้อ มันจะช่วยให้เรา ตังเพิ่มมานิดนึงแล้วก็ อี พี เพิ่มเร็ว น่าจะเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เขาเวลสี่เราเวลแปดเออดี ศูนย์จุดหนึ่งไหมล่ะ มา เฮ้ยฟอร์เรนอยู่ล่างอย่างนี้ต้องย้ำว่ะขอย้ำแค้นหน่อยได้ไหมย้ำแค้นหน่อยได้ไหมเอาปะล่ะฟอร์เรนแน่จริงออกมาดิเปิดอันที่ย้ำผมดิแต่เพื่อนผมมาว่ะเฮ้ยอืม ไม่เอาดีกว่า เผื่อเขาล่ำส่วนไง เกิดบ่อเลยนะ เอ้ยมีประเด็นมีประเด็นเออเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ดิฟอร์เรนได้ดิฟอร์เรนนี่เพื่อนผมมาไงเออเออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวย้ำกับหม่อมเอ้ยเมื่อกี้กดผิดกดผิดโอ้ยดู map เฉยเลยบ้าเอ้ยขอเคลียร์คลิปก่อนกลับบ้านเพื่อดันคลิปสูงไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันฟอร์เรน late late game นู่น ผมจะมาย่ำแค้นคุณให้ดูแอบบอกเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยไม่รู้บ้างเลยพอต่อเลือกแค่นั้นพอเพื่อนแค่นั้นพอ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 เออ เออ ไอ้ไม่พอเหรอไม่พอเหรอมันเป็นจังไงอะดิเป็นจังไงโอ้โหลุมลุม ลุมมาดิไอ้จีก็มาดิตามไม่ทันตามไม่ทันโอ้โหมาดิ มาดิก็มาดิครับนี่เต้นโชว์ไปหนึ่งที
skill ยังไม่พร้อม
เฮ้ย ผมต้องดันคลิปสูงเข้าไว้ดันป้อมในที่ป้อมดีเกมมันจบที่ป้อมเอา นี่ไงเพื่อนผมโหดไงเอาในป้อมมาในบ่อเอ้ยให้ฝั่งตรงข้ามเกิดบ้างแต่ไม่ต้องเกิดก็ได้เดี๋ยวแพ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลงแล้วเลงแล้วมันเลงผมแล้ว มาดิแน่จริงก็เอาผมไม่ลงเนี่ย เอ้ยตีดักตีดักเอ้ย คนเราเกิดมามันต้องเอา object ไม่งั้นทีมไม่เกิด ทีมมันจะไม่เกิดปีซื้อ ก็อย่าลืมมาฟาร์ม เราต้องรวยที่สุดนะครับเพราะว่า เราต้องไปสู้กับฟอร์เรนไงตัวมันเอ้ยแต่ว่าผมสู้ได้ตาเขาที่รวยเลยอะมาดิ เฮ้ยดีไงเนี่ยฟอร์เรนเอาเปล่าเอาเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท้าแค่ฟอร์เรนเดี๋ยวมาทำไม อือมาทำไม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม เป็นไงป้อมเขาแตกไปสองป้อมแล้วป้อมผมยังอยู่ธรรมดาเลยเป็นสุดยอดจริงเลยแพนด้าตัวนี้ อีเมื่อป่ามันเลเวลเยอะแล้วก็ขโมยคลิปสักนิดหน่อยแล้วกันเอ้ยไป เยอะเจอเจอฟอร์เรนเปล่าคุณกูว่าพวกนี้มั้ย พวกนี้นี่ไงเออปลาลาปลาลามาดิอืมถึงกับวิ่งหนีเลยฮะ หนึ่งหก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หนึ่งหกฮะอะไรกันครับเนี่ยฟอร์เรน โดนป่าผมกดขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย กูอยู่งี้
เดี๋ยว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 ถามไปเฉยดิเอาดิไอ้จิกก็มาดิไอ้จิกก็มามาดิมาดิอืออืออือมันตายไปแล้วเออตายไปดีตายไปดีเป็นไงล่ะไม่เสียแล้วเสียเลืออะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนะอืมมาไม่ทันว่ะถ้ามาทันเมื่อกี้ฟิกเกอร์จ้ำกระหม่อมเลย อืมเอ้า คลิปมาแล้วเราต้องเคลียร์คลิป อืม หอกหอกร้อยเปอร์เซ็นต์โดนเป้าไม่โดน อืมต้องอยากเข้าว่ะ แต่มันเข้าไม่ได้โว้เวน ผมดันล่างเลยแล้วกัน มันจะได้แบบ มากันหลายทางเฮ้ยทำไมคีบไม่ออกจากป้อมวะโอ้โถ อืออือตีตีตีกีฬาเปล่ากีฬาเป้ากีฬาเป้าเป้าเออเออเอาเอาจริง เหรอจริงเหรอย่ำกระหม่อมจริงๆนะย่ำกระหม่อมจริงนะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า ช่วยด้วยโดน เฮ้ยไม่มีตัวมามีตัวมาก็บ้าแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ตาย เฮ้ยคนมันโหดไงเลยรอด จบเลยเพื่อนจบเลย แต่จบคลิปแค่นี้จบเลยไอ้ เชิญมันแค่วายวายเป็นได้ก็คือเฮ้ยบวกบวกเฮ้ยมาแล้วแพนด้ายำกระบอกมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยมันเยอะเยอะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราตายก็พอเราอย่าตาย ไม่ไหวแล้วเด้อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันเยอะเยอะเออยิงไม่โดนผมดิ ยิงไม่โดนผมมาดิ แต่ว่าผมดันคลิปดันคลิปดีกว่า ถ้ามันจะจบไม่ได้เดี๋ยวเราแพ้นะโดนสวนอะไรเงี้ย ป่าเราก็ยังไม่มาด้วยเอ้ยป่าเอา dark ว่ะเฮ้ยถ้าได้ dark ตัวนี้น่าจะจบได้เลยแหละอืม ยำกระหม่อมเออคือเป็นแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา ชิบหายแล้ว ปล่อยไหนดีวะเนี่ย เย้ย อืม แวนการ์ดสั่งลุย นี่ บนบนตัวเดียวเอ้ยผมปล่อยกลางเลยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีอือเอาเปล่าเอาเปล่าอู้นึกว่าจะเอามาโท อืมเออรอด้วยเปิดยังเพื่อนผมเปิดยังเพื่อนผมเปิดยัง จะปึ๊บจะเปิดใครวะน่ะเออซาตาซาตาเออซาตาแตกซาตาแตกฟิกเกอร์ผมมาเอ้ยนี่ไงผมได้หนึ่งคิววู้ฮู้ เจอ เจอเจอนี่เฮ้ยไวโอเลตไวโอเลตกิ้งมาดิดึงทียำกระหม่อมเออเอนจอยไปหนึ่งคิวเหลือใครโอ้จบสแกนอูไม่ได้คิวไวโอเลยอุตส่าห์อะไรเงี้ยแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เออใครได้ M ลุ้นลุ้นเออจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ผมไงก็ผมได้ M ไงยูฮู เป็นไงครับสำหรับการชนเลนฟอร์เรนผมอาจจะไม่ได้แบบ ขนาดนั้นแต่ว่าก็ชนะเลนได้นิดนึงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน